Windows 11 อัปเดตใหม่ปี 2023 มีอะไรใหม่บ้าง ไปเริ่มต้นกันที่โปรแกรม File Explorer กันเลยนะครับ ตัว File Explorer เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ก็จะมีสีสันของไอคอนเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าตรง Quick Access เนี่ยมันจะมีไอคอนที่เป็นสีสันมากขึ้นทำให้ดูสวยดีนะครับ ตัวที่ผมชอบก็คือสามารถทำแท็บได้แล้ว คือถ้าเราคลิกขวาที่ตัวไอคอนของโฟลเดอร์ต่างๆ เดิมทีจะมีแค่คำสั่ง Open in New Window นะครับ แต่ตอนนี้มี Open in New Tab ขึ้นมาเพิ่ม ซึ่งเป็นความสามารถใหม่ เดิมที Title Bar ใน Windows รุ่นก่อนเนี่ยมันจะทำไว้โล่งๆ ว่างๆ อย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันสามารถที่จะทำแท็บ แล้วแท็บก็สามารถที่จะลากออกไปเปิดเป็น Windows ใหม่ได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถลากกลับมาวางไว้ใน Windows เดิมได้ด้วยนะครับ แบบนี้จะทำให้ใช้งานสะดวกขึ้นเยอะเลย ตรงปุ่มกดขยายให้ Windows เต็มจอนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Maximize เนี่ย มันสามารถที่จะกดคลิกขวา แล้วก็จัดตำแหน่งการวางของ Windows บนจอภาพเนี่ย ให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าสะดวกมาก ถ้าเราต้องการย้ายไฟล์จากโฟลเดอร์หนึ่งไปยังอีกโฟลเดอร์หนึ่ง การเปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมาหลาย ๆ Windows เนี่ย จัดเรียงตำแหน่งแบบนี้มันจะทำให้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วเราก็ลากไฟล์ข้ามโฟลเดอร์เนี่ย มันจะทำได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ความสามารถใหม่อีกเรื่องหนึ่งของ Microsoft นะครับ ก็คือ Microsoft Copilot มีเพิ่มเข้ามาใน Windows 11 รุ่น 23H2 นี้ด้วยนะครับ Copilot คืออะไร Copilot ก็คล้ายๆกับ ChatGPT นั่นเอง ตัว Copilot เองเนี่ยจะวางไว้อยู่ใกล้ๆช่อง Search นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันผมทดลองทักทายเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ ลองตั้งคำถามให้เขาหาคำตอบให้ เท่าที่ทดลองดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตอบสนองช้าอยู่นะครับ แต่ที่เห็นในคลิปเนี่ยผมเพิ่มสปีดคลิปเอานะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองถามด้วยภาษาไทยดูซิ โอเค ก็สามารถถามตอบได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าความสามารถใหม่ของ Windows 11 มาแบบนี้เราอาจจะไม่ต้องเปิด ChatGPT ขึ้นมาถามก็ได้นะครับ เราก็ใช้ Copilot นี่แหละเป็นตัวช่วย ก็น่าจะสามารถใช้งานได้พอๆกัน ระบบแท็บบน Title Bar ยังเพิ่มความสามารถให้กับ Notepad ด้วย อันนี้ก็จะใช้งานคล้ายๆกับ File Explorer นะครับ Notepad เราก็จะมีแท็บเพิ่มขึ้นมา ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ต่อไปเป็นแอปพลิเคชันชื่อ Clock นะครับ ตัวนี้เหมือนกับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็จะมีนาฬิกาแล้วก็นาฬิกาจับเวลาในการตั้งปลุกอะไรแบบนี้นะครับ ตัวถัดมามาดูแอปพลิเคชัน Paint ที่ใช้สำหรับวาดรูปกันนะครับ ก็มีการจัดแต่งเมนูสมัยนะครับ ก็ผมว่าก็ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับโทนสีของแอปพลิเคชันนี้ให้เป็นโทนมืดได้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นแอปพลิเคชันปฏิทินชื่อว่า Calendar นะครับ อ๋อลืมพูดถึงแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขรุ่นใหม่เนี่ยก็จะสามารถที่จะคำนวณกราฟได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ ความสามารถของ Windows รุ่นใหม่ ซึ่งจะเพิ่มเข้ามาในปลายปีนี้ คุณชอบความสามารถไหนมากกว่ากัน และอยากให้มีความสามารถอะไรเพิ่มขึ้น ลองเขียนคอมเมนต์บอกเราสักนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสักนิดนึงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ